สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะจ้า มื้อนี้มาพบกับน้องเนาะค่ะ ในช่อง chada บ้านนาชาแนล มื้อนี้น้องจะพามาชม ตลาดแลง มาเบิ่งเอื้อยขายของค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยเนาะจ้าว่าบ้านน้องมีหยังขายเนี่ยราคาถูกๆบ่แพงจ้ะ นี่เนาะจ้า
โอ้ยแมสก็บ่ได้ใส่
อันนี้พี่สาว สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะ ไม่ได้ใส่แมสนะคะ
อันนี้ขายหยังหา
ต้มเป็ดค่ะ10 บาทค่ะ กระดูกเป็ดค่ะ
<laughs> ถุงละ 10นะ
จ้า
เบิ่งเอาว่าถูกหรือแพงต้มเป็ด ข้าวผัด
ข้าวผัดถุงละ10ค่ะ
ถุงละ10นะคะ
ลาบเป็ด30ค่ะ
ลาบเป็ดขาย30 บาทจ้ะ ทันได้ลงเลย
นี่ยังเอากระโตเอ้ยพิษเลยแล้วค่ะ
ไม่ได้ซีเรียสจ้า
บ่ได้ใส่ก็บอกเขาเลยเด้
ไม่ได้ซีเรียส อยู่บ้านปลอดภัยบื้อ <laughs> สแกนก่อนเข้าซื้อทุกครั้ง <laughs>
มีเครื่องสแกนเรียบร้อยเหรอ
อาวาสมีอะไรบ้างในการจำหน่ายวันนี้จ้า
เออ
ผัดหมี่
เออ
ปั
พรีเซนเตอร์พรี
ดผัดหมี่10 บาทเด้อค่ะบ้านนาเพียงขายถูก
อืมอร่อยลาบไก
อันนี้อะไรคะ
่
ก้อยหมู
ก้อยหมู
ห้าหม
20 บาท
ู
20 บาท หูหม
ห้าหมู
ู
ต้มจิ้ม
20 บาทเออ
20
อันนี้
ลาบ
อร่อยอร่อยมีแต่ของ
น้ำตับ
อ๋ออันนี้ไทยสกลเอิ้นน้ำตับเด้อจ้าแต่ทาง
อร่อย น้ำตับบ่เป็นของจ้อง
อื่นบ่รู้เขาเอิ้นว่าหยังหม่ำเนาะ บ้านเราเอิ้นน้ำตับน้ำตับ
หม่ำทรงเครื่อง
ลาบหยังเนี่ย
อันนี้ลาบไก่
เออ ลาบไก่ถุงละ 20 จ้า
มีลาบเทาอีก
เออ
อันนี้ยำวุ้นเส้น
ลาบเทา
ยำวุ้นเส้นก็ 20
หมูยอ
เกียวเกียว
ปานว่า 50 บาทเนาะ โอ้ หลายแท้ๆ
เดี๋ยวรายงานเพื่อนก่อน
เอาหยิบนะคะ
ลาบหมู
ต้มยำปลาจักบาทนี่ห่า
20
20ค่
เหมือน
เบิ่งเอาหลายบ่นี่
ะ
ลาบอีเขียวก็มีจ้ะ
20 บาทลาบเทา10 บาท มาเด้อมาเด้อ10 บาทลาบเทา
ไปเลย
ลาบเทาสาหร่าย
ใส่กุ้ง
สาหร่ายอีสานนะนะ ลาบเทานะนะ นี่ละจ้ะ อันนี้กล้วยทอดถุงละ10 บาทบะ นี่ละค่ะ บรรยากาศยามแลง มาเบิ่งเอื้อยขายของ
มาย่างลูกชิ้นอยู่แล้วนะ
เดี๋ยวสิไปย่างลูกชิ้นให้เขาก่อนไปค่ะ ปิ้งลูกชิ้นซอยพี่สาวกันเด้อจ้า บรรยากาศเนาะจ้าขายของยามมื้อแลง ลูกค้าก็ทยอยมาเรื่อยๆ
มีหยัง มานี่มัน
ลาบปลาหลาด ลาบหยังลาบปลาหลาด
ลาบสาหร่ายลาบเทา
โอ้ลาบสาหร่าย ได้ยินว่าลาบปลาหลาดมันหยังอะเดปลาหลาดปลาหลาด
ลาบเทาอันนี้ต้มเป็ดนี่10 บาทเด้อกระดูกเป็ด ของหวาน10 บาท ผัด10 บาท เออ5 บาทเอารถมาผลไม้ฮะ
ลาบเป็ด
เอาอะไรคะ
นี่จะเริ่มโลก
ลาบไก่
เอา
ลาบไก่ลาบหมูลาบเป็ดต้มเป็ด10 บาทค่ะต้มกระดูกอะไรคะ
มาลาบเป็ดลาบเป็ด
ให้กินเหล้า
บริการถึงที่
กินเหล้า มาแต่ชุดข้าว
คนบริย่างลูกชิ้นนี่เหมือนเนาะ
ย่างนะอันนี้ สาวน้องล่างย่างให้
เอาบวบจะเป็นหนึ่งปลาบูมื้ออื่น
เออกินมันได้อยู่หรอ
เกาะหัว
แม่ผู้ได้เอามาแข้งหัวโล้นหัวรอดอะไรมาให้หัวมือ
ถุงละ5อมมาแข้งขม
คิดยากเด้อ
เอาอย่างจ้า
เผ็ดเปรี้ยว
เอาบ่ เอาลูกชิ้นจิ้มบ่ หืมเอาจากไหมครับ เอาจากไหนก่อน ไม่ เอาไม้เดียวหรือสอง เอาไม้เดียวหรือสอง
ตรงไม้เหรอ
สองไม้ลูก บ่ได้จิ้มบะ
ใส่จังหน่อย
จิ้มหน่อยนึงเนาะ
แม่ค้าสวย
อาหารแต่ไม่สวย
คือว่าอาหาร
ไม่สวยคือเพิ่นบ่กินเด้เพิ่นบ่
เรากินบ่ได้แล้วคล
คลำ
อลำหมู หมู ไม่กินไก่
ำพอดีบ่เอาใส่น้ำกันบ่ เอาจากไม้
ไม่กินไก่
ใส่น้ำจิ้มอยู่บ่
บ่าวน้อยก็เอาสองไม้จิ้มด้วย
เอาน้ำใส่ไหม
ใส่ถุงอยู่บ่ลูกถุงหิ้วอยู่บ่
ใส่อยู่บ่ ใส่
ไม่เป็นไรมาข้ามไปเรื่อยๆ มาตะเวนตีมือเลย
บ่ให้
เอ้าพี่ร่วมมานำอยู่บ่ เออว้าวบาป
เสียแล้วบด
ปิ้งลูกชิ้นแล้วแล้วค่ะ
หมูต้มเจียงข้างนอกยำหัวปลา
กินลูกชิ้นต่อ
กินลาบเป็ด
ฮ้อน
สั่งไหนสั่งไหน
ฮ้อน
อนุบาลนะเธอ
เราพอกินเผ็ด บ่เปรี้ยว
เออน้ำแบบเปียกติ
เพราะ
ไม่ใช่
บคหกเหรอ
คนเกี่ยว คนเกี่ยว
เฮ้ยสื่อเรื่องอะไร
ลูกชิ้นร้อนๆอร่อยอร่อยแซ่บ
เออเธอบ่ได้ไปดีเพื่ออบตเนาะ
เขาลงไปถ่ายรูปเป็นอย่างไร
ลงไปเอาไปโปรโมท
เฮ้ยเขาคืออะไรเขาไปต้องเที่ยวโปรโมท
แต่โปรโมทสาธุดีนะล่ะเบิ่งอยู่
โปรโมทออกมาได้
การจะอาเห็นนี่ล่ะเออดีดีดีตัวว่าดีแล้วล่ะ
เขาจะจัดลอยกระทงหรือเปล่าคะ
เอาโปรโมท
จัดสถานที่ให้
รับสถานที่ให้ผมไม่ได้จัดงาน
ใครอยากจะไปก็ไป
อบต
ใครอยากไปก็ไป
เบิ่งอยู่คลิปอันเพิ่นมา
ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะดิฉันจะไปขายลูกชิ้น
มาลงบ่อสม
ๆว่าสิไปถ่ายทะเลบัวแดงอยู่ตื่นบ่ทันจักเทื่อ
เขาก็ถ่ายทะเลบัวแดงนั่นแหละเว้ย
ตื่นสายไปบัวแดงก็บ่บานแล้ว
เขาถ่ายถ้า
ตอนเช้านะ
อันพิษแต่อันมันพิษแต่เอาเจ้านายมากับบัวทันบาน
เออ
โมเมนเขามาสาย
มันต้องมาแต่เช้า
อาบัวมาตอนแม่ความบานอันนั้น
เขามายังไม่เศร้าจะเศร้าแล้วนะ
แม่นแม่นแม่นอยู่เบิ่งตัวก็เบิ่งคลิปอยู่เออคักคักคักดีแล้วล่ะให้เจ้านายลงมาตัววะ
แต่มันก็ดีอยู่คือกันเขาก็ต้องรู้ว่าเออเวลานี่บวมทุบแล้วมันก็เห็นอยู่ดอกบานหน่อยๆจะแวะหน่อย
เอาว่าเออน้องน้องหานน้องเขา
ต้มก็มีนะ
ๆสวย ยามเช้า
กินเดียวพอแล้วกินอะไร
ต้มกระดูกแม่นดอก
ทำยังไม่เศร้าแล้วได้การเนี่ย
แม่น
แล้วแถวห้องที่มีบอสอยู่ห้องที่มันงามนะ
ยามเช้าออกมาเออแม่น อ้าวตัวว่าเจ้านายมาปุ๊บได้การแล้วล่ะ เดี๋ยวสิให้บัวไปขายปลาเผาเลาะ
อืม
ใกล้แล้วล่ะ
เห็ดแพรไหมเห็ดแพรไหม
ใกล้แล้วล่ะน้อง
ไปเฮ็ดแพร่ปะ
ใกล้แล้วล่ะใกล้
มีแพ
ใช่ละในสามเหลี่ยมนะ
ขายปลาเผาขายอะไรแบบ
ชมใน
บอเฮ็ด
ขายไปที่ท่อง
สามเหลี่ยม
แต่ว่าบ่อสะอือเฮาเล่นน้ำบ่ได้ปิงหลายโพดโพ
เที่ยว ก็ซื้อ
โอ้ย
เข้ามานั่ง
เขาพักกันโลกอะไรจับขามันก็ตาย
ปิงหลายอีหลี
เชื่อแม่
มันชมมองสวนกล้วยหันทำเลสวยมาก
บ่แม่น ถ้า
เออเห็ดทำเลสวย
เขาเซาเขาเซาให้ควายลงแล้วก็เอาทรายไปเทค่ะมันก็โอเหมือนกัน
อัน เขาคือบอกว่าลานที่รับเสด็จอันของอันเจ้าฟ้าคือคือบอกว่าออกไปไม่ได้เป็นที่ค่ะเว้นมาคำเจอเดียว ดีก็ดีก็ผัวเพื่อนกูบอกตีน้องมันเดมา น้องมันเด
เฮ้ยมันถูกอย่างนี้
สั่งกูสั่งเจอเดียวเลย ผัวเขาเลี้ยงดี
มันบวชให้หมอมือ
ฮะ
มันบวชมันบวชเลย
ฮะบอ
อันนี้
น้ำหนักมันขึ้นอยู่
ผมไปย่างครับ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ผมว่าเจอรถไป
ออกจากรถบาด
คลิปนี้น้องก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ากำลังย่างกลับบ้านค่ำแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้ จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมน้องมื้อนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องในเด้อจ้า ติดตามน้องไว้ในเด้อ เผื่อมีคลิปดีๆให้รับชมนะคะ ฟันโอ ใช่ แค่นี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย